อ้าว สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่ใหญ่ดีสิพามาล้างผักหนอก หมู่เขาให้ ผักหนอกผักหนอกบ้านเรา บ่ได้ไปเก็บ หมู่เพิ่นเก็บหมู่เพิ่นเอามาให้ ผักหนอกไหม งาม ล้างไว้ให้กินกับแจ่ว แม่น เขาว่าอั่น แม่ใหญ่ดีมักผักเขาเอาผักมาให้ เขาว่าแม่ใหญ่ดีมักผักเขาเอาผักมาให้ พาอ้ายพาน้องพาลูกหลานมาล้างผักหนอก ล้างผักหนอกซอยนี่เด้อ ล้างผักหนอกซอยนี่ อันนี้ก็ได้ อัน หมู่เพิ่นไปนาสิเว้าให้ฟัง หมู่เพิ่นไปนา ยายดีผมบ่ได้ไปไปนาเพิ่นพู้นละบ่แม่นนายายดีดอก ยายดีบ่มีผักหนอกดอก อัน เพิ่นไปนาเพิ่นโลด ไปสูบปลาไปสูบปลาอยู่สาเพิ่น ไปสูบปลาอยู่สาเพิ่น เพิ่นโลดเก็บผักหนอกมาเพิ่นว่า เพิ่นเห็นผักหนอก เพิ่นเลยคิดฮอดแม่ใหญ่ดี ว่าแม่ใหญ่ดีมักผักหนอก มักผักทุกผักแหละว่ายายดีมัก แม่ดีก็มักทุกผักหั้นล่ะเพิ่นเลยเพิ่นเลยเก็บมาฝาก เพิ่นเห็นผักหนอกเพิ่นละว่า บ้าเห็นผักหนอกนี่คิดฮอดแม่ใหญ่ดีเด้เลามักผัก มักผักบ้านบ้านผักอันนี้ผักบ่บ้านก็กินอยู่ก็ ส่วนมากก็บ้านนอกเราก็กินผักบ้านบ้านนี่แหละเนาะผักหนอก ผักหนอกแน่ผักบ้านเราผักกะเดาแน่แหละเขาให้เพิ่นเห็นก็เก็บมา เพิ่นละว่าเก็บไปให้แม่ใหญ่อันนี้ก่อนนะว่าซั่น อัน เราบ่ได้มา เก็บไปให้แนวเล่นเลาในสูว่าซั่น เพิ่นเว้ากันนะ เก็บไปให้เลาแหน่ เขาเก็บให้ว่าเลามักผัก เก็บผักมาให้แม่ใหญ่ดี กินกับลาบกินกับแจ่ว อันก็งามงามนี่แหละอ่อนดีเนาะผักธรรมชาติเฮาเบิ่งนี่ผักหนอกไหมงามผักหนอกก็ได้กินหลายมื้ออยู่คันได้ไปนะเขาก็สิเก็บเอาหลายกว่านี้อยู่ <laughs> อันนี้เขาเอามาฝากหลายเท่านี้ก็โอเคแล้ว <laughs> คิดว่าหลายยายดีบ่ได้ไปให้เขา เขามาเอิ้นอยู่บ่ได้ไปจักจักยากหยังเขาไปเก็บเขาไปเก็บว่านนี่จักยากหยังดอกดอกบ่ได้ไปให้เขาก็มาผักนอกแน่ผักผักอีหยังแน่ก็ผักอันผักกาดหน้าแน่เนาะบ้านเฮายามแล้งนี่นะผักกาดหน้าแน่ผักอันผักนอกแน่ผักขี้ส้มขี้ขมแน่ผักขี้ส้มขี้ขมครับเขาบ่ได้เอามาให้ดอกเพิ่นว่าอันยายดีบ่มีปลาแกงปลาคอใหญ่แกงใส่ก็เลยบ่ได้เอามาให้ยายดีปักนะเอาแต่ผักอันนี้มาให้แล้วก็กินผักนี่ล่ะธรรมชาติเนี่ยแซ่บอยู่เด้ล่ะลาบปลากับแจ่วมักผักแม่ใหญ่ดีหั่นคันได้กินผักหั่นไคอยู่กินกับแจ่วกับจุเฮาเนาะผักธรรมชาติมาเว้าเรื่องกินผักนี่ล่ะมื้อนี้เว้าเรื่องอันกินผักหนอกนี่ล่ะเขาอันเว้าเรื่องเขาเอาผักหนอกมาให้มื้อนี้แม่ใหญ่ดีเว้าเรื่องเขาเอามาให้คนบ่ได้ไปเก็บเขาเอามาให้ <laughs> ตามประสาตามประสาคนมักผักเนาะมักผักบ้านๆนะสิมีเสียงอันน้องเสียงเครื่องนี่เด้อเพิ่นอันเพิ่นซักน้ำเฮือนในสวนนี่เพิ่นซักน้ำบาดาลมันโลดมันอยู่ได้ยินเสียงเครื่องตึดๆๆๆบ่นั่นแหละกะยาเพิ่นเพิ่นมาซักน้ำข้างๆแม่ใหญ่ดีนี่ล่ะมื้ออื่นสิอันกินกับแจ่วมื้ออื่นสิกินกับแจ่วมื้ออื่นค่ะ เมาแต่เว้าเนาะเมาแต่เว้าอันเรื่องแต่ผัก อันลืมถามไอ้น้องลูกหลานสุผู้สุคนอยู่ดีมีแฮงอยู่ตัว อยู่ดีมีแฮงเนาะ คันอยู่ดีมีแฮงก็ ดีเลย คันอยู่ดีมีแฮงก็ได้เด้อ เมาแต่เว้าเรื่องผักบ่ว่าถามเรื่องอยู่ดีมีแฮงกันยายดี <laughs> ดีใจว่าเขาเอาผักมาให้ ดีใจเลยเว้าแต่เรื่องผัก เว้าแต่เรื่องผักหนอกดีใจหลายเขาเอามาให้ ผักหนอกกินกับหยังก็แซ่บ ว่าตั้งแต่อั่นว่าแต่มัก มักผักใดก็กินผักนั่นแหละเนาะ มักไผมักมันคือว่าแหละ แม่ยายดีมักจั่งซี้ คันมักคือกันมันก็ ตำกันแหละเนาะคนแต่มักบ่คือกันเดะรสก็ยังตำกัน <laughs> คนมักบ่คือกันคือว่าหั้นแหละคนมักบ่คือกัน มักบ่คือกันผู้ลางคนมักผักอั่น กาดผู้ลางคนมักผัก เน่า ผักชะอมหั้นแหมผู้ลางคนก็มักผัก กะเม็กผู้ลางคนก็มักผัก กะแยงผู้ลางคนก็มักผักอีตู่ ว่าซั้นผู้ลางคนก็มักผักสะแงะไปจั่งซั้นผักอีแงะหั้นแหม บ้านแม่ดีฮ้อนผักอีแงะ มักบ่คือกัน ผู้ลางคนก็มักอั่นหน่อไม้แกงใส่ผักกะแยง ผู้ลางคนผั้นมักแกงใส่ผักอีตู่จั่งซี้นะผู้ลางคนก็มักใส่แกงอั่นผักเน่าหรือผักขาหั้นแหม มักบ่คือกัน แล้วแล้วบาดนี้ <laughs> ชอบกินผัก เอาแล้วแล้วเดะบัดนี้แม่ใหญ่ดีล้างผักแล้วแล้วเด้อ แม่ใหญ่ดีล้างผักแล้วแล้ว สรุปแล้วมื้อนี้หั้นแม่ใหญ่ดีพามาอั่น ล้างผักนอก มื้อนี้ล้างผักนอก ผู้มักผักล้างผักนอกสรุปแล้วมื้อนี้ ล้างผักนอก เพี้ยนเอามาให้ จั่งใดก็ถ้าผ่านไปผ่านมาก็แม่ใหญ่ดีขอขอบคุณหลายๆเด้อ เข้ามาเบิ่งที่เข้ามาเบิ่งก็คันบ่อยากเบิ่งก็ผ่านไปบ่ได้ว่าคันมาเบิ่งก็กดไลก์กดแชร์ให้แม่ใหญ่ดีแหน่เด้อ ฝากแหน่ ฝากกดไลก์กดแชร์ให้แม่ใหญ่ดีแหน่ฝากเบิ่งแม่ใหญ่ดีแหน่เด้อ ขอบคุณหลายๆขอบคุณค่ะสุผู้สุคนอ้ายน้องอยู่ดีมีแรงคุณพระคุ้มครอง ไปก่อนเด้อเอาผักใส่ตู้เย็นไว้ก่อน เออ